อาโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ย เรานะคะมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox อย่างใน map ที่มีชื่อว่า Multiverse Fighter Simulator กันนั่นเองสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองเนาะ
อะฮิอะฮิอะฮิ
อ่าใช่แล้วค่ะทุกคนก็ในส่วนของไอ้เจ้า map นี้เนี่ยต้องบอกเอาไว้ก่อนนะคะว่าเป็น map แนว Simulator ที่ในส่วนของตัวละครนะคะ หรือว่าพวก monster เนี่ยจะมาจากในส่วนของทางค่าย Marvel หรือ DC นั่นเอง ซึ่งเราเนี่ยก็ให้บอกตรงๆเป็นผู้ที่คอยติดตามในส่วนของทั้งทางฝั่งอ่า Marvel แล้วก็ DC นะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลย และไปเจอ map นี้มาพอดีนะคะ เหมือน map นี้เนี่ยก็คนเล่นเนี่ยถือว่าใช้ได้แล้วก็เป็นแนว Simulator ที่ค่อนข้างจะน่าสนใจกันมากเลย ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการลองเล่นดูกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นอะไรยังไงกันนั่นเองนะคะคุณผู้ชม โอเค แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันเนี่ย ก็ก่อนอื่น ช่วยกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาร่วมเล่นเกมในการกับเรา สามารถเข้ามาจอยกันทางลิงก์ Discord ที่ใต้ description แล้วก็ชุมชน YouTube เลยนะคะ ก็สามารถเข้ามาจอยกันได้เยอะๆเลยนั่นเองเนาะอืมแต่ว่าช่วงนี้นะอาจจะไม่ได้เล่นเนาะของงดเล่นไปก่อนสักพักหนึ่งแล้วกันนะคะ ต้องขออภัยทุกคนด้วยแล้วกันเนาะ อ่ะโอเคก็ถ้าทุกคนเนี่ยพร้อมกันแล้วเราก็มาลองเล่นพร้อมกันเลยนะคะ ว่า map นี้เนี่ยจะเป็นยังไงสำหรับในส่วนของ map Multiverse Fighter Simulator กันนั่นเอง โอเค อันนี้ก็คือเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะ ก็จะมีในส่วนของระบบสอนเล่นกันนั่นเองนะคะ อย่างแรกให้เราเนี่ยทำการกดคลิกในส่วนของปุ่มสีแดงนะคะ ที่มันมีหน้ากากเนาะเพื่อเป็นการ equip หรือว่าใช้งานฮีโร่ของเรานั่นเอง ตัวเริ่มต้นที่เราได้มาเนี่ยจะเป็นในส่วนของทางฝั่ง Spider-Man นะคะอืมไหนดูซิ Spider-Man นะคะ Insect Man นะคะ ก็ชื่อน่าจะการลิขสิทธิ์ด้วย การกดใช้งานเนี่ยจะมีการบอกเลเวลนะคะ แล้วก็ค่า damage ที่มันสามารถทำ damage ได้ equip level up นะคะ หรือว่าขายก็ได้เหมือนกันอะไรประมาณนี้อ่ะกด equip ใช้งาน เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบตั้งค่าค้นหาล็อกในส่วนของตัวฮีโร่ที่เราอยากล็อกเอาไว้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็สามารถขายได้หมดเลย มีระบบ Unequip All แล้วก็ Equip Best ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะ กดใช้งานเสร็จแล้วให้เราเนี่ยไปทำการโจมตีในส่วนของพวก Escape Inmates นะคะหรือว่าเป็นพวกที่แบบคนคุกเอาจากคุกออกมานั่นเอง Would you like to buy the next world ในราคา ห้าพัน อย่างละกัน แบบนี้เนี่ยต้องบอกเอาไว้ก่อนนะคะว่าออกแบบมาได้สวยมากๆ กด Attack ดูสิ กด Attack นะคะคุณผู้ชมหลังจากนั้นก็สามารถกดในส่วนของ Click for extra damage ได้นะคะเพื่อเป็นการช่วยโจมตีนั่นเอง นี่ เฮ้ยทุกคนแอนิเมชันดีจัดเลย เฮ้ยเขาออกแบบมาดีมากๆเลยคุณผู้ชมถ้าทุกคนสังเกตดีๆอะนะฮะ นี่เอาซิได้เงินมาทีละห้าสิบ เดี๋ยวให้ทุกคนดูอีกสองรอบนึงนะคะ เวลา Spider-Man ใช้งานแอนิเมชันนะคะ นี่ดูตรงแถบบาร์สีน้ำเงินนะ เห็นไหมเอ่ย ให้ดูก่อน นี่ โหน โดยใช้นี่ไงใยแมงมุม อืม เอาสิ เอาไงอะโอ้โห อย่างเท่เลยฮะ โอเค หลังจากนั้นก็ให้ไปทำการเปิดในส่วนของระบบคริสตัลนั่นเองค่ะ ซึ่งระบบคริสตัลน่าจะเป็นระบบสุ่มเปิดในส่วนของฮีโร่ของเราหรือเปล่า เออ มีในส่วนของระบบ Robux ด้วยนะคะ โอเคดูซิตรงนี้มีตัวอะไรกันบ้างเอ่ย มีในส่วนของระบบ common แล้วก็ไปจนถึง mythic เลย ไม่มั่นใจนะคะว่ามันมีตัวลับหรือเปล่านะไอ้เจ้า map นี้เนาะอันไหนลองกด Open ดูซิมีตัว Q กับตัว E นะคะ ตัว Q เป็นการเปิด Open ตัวเดียวเนาะ ตัว E เป็นการ auto นั่นเอง โอเค เปิดคริสตัลมาก็ได้มาเป็นไอ้เจ้าตัว Spider-Man อีกตัวหนึ่งนั่นเองฮะ ก็เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชมหลังจากนั้นก็ให้ไปในส่วนของตรง spawn นะคะเพื่อที่จะรับ quest อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ arena อะไรต่างๆ แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบสอนเล่นทั้งหมดนะคะ โอเค ตอนนี้คือเราสามารถสวมใส่ใช้งานฮีโร่ของเราได้เป็นจำนวน สาม ตัวด้วยกัน ตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของ Mister Octopus นะคะ อืม โอเค ด็อกเตอร์ Octopus เนาะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยจะมี quest ด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นขอทำการดูในส่วนของระบบหน้าต่าง จี ยู ไอ กันก่อนเนาะ ในส่วนของตรงทางด้านฝั่งซ้ายมือจะมีคล้ายๆกับคูปองนะคะ อันนี้ไม่มั่นใจว่ามันคือตั๋วอะไรตั๋วลง arena หรือเปล่าเนาะ มันจะให้อารมณ์คล้ายๆกับแบบอ่า Anime Fighter Simulator นั่นเอง เออ ไอตัวสีแดงเนี่ยน่าจะเป็นตั๋วลงดันเนาะ ดี พี เอส ก็จะมีค่าบอกด้วย มีค่าเงินนะคะ ตรงนี้ก็บอกไปแล้วเป็นการกดใช้งานฮีโร่นะคะ ร้านค้าเนี่ยจะมีในส่วนของระบบ Robux แล้วก็ตัวละครที่ โอ้โห มีแต่ตัวที่เราไม่รู้จักบางตัวนะคะ Deadpool เนี่ยรู้จักอยู่ Armor Bat ดูอันนี้ก็รู้จัก Bully อืเขาเอาหน้ามาแปะหรือเปล่าทำไมหน้าตาเป็นอย่างนั้นนะคะ มีเจ้า Duckman ด้วย Duckman นี่คุ้นๆมากเลยเหมือนเคยเห็นอยู่ในไหนสักเรื่องนึงเนี่ยนะคะ โอเค ก็จะมีในส่วนของ Game Pass นะคะ แล้วก็จำนวนเงินที่สามารถใช้ Robux ซื้อได้นั่นเอง โอเค แล้วก็ตรงนี้เนี่ยที่เป็นลูกศรนะคะจะเป็นที่อัปเกรดนั่นเองค่ะ เวลาบอกเนาะ Robux ที่เราใช้นั่นเองนะคะ อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ไหนดูซิ อันนี้จะเป็นอะไรเอ่ย เป็นสัตว์ขี่นะคะโหเอาเรื่องนะคะคุณผู้ชม ระบบการตั้งค่าก็ปิดเสียงเพลงในเกมอะไรประมาณนี้เนาะ โอเค น่าสนใจมากๆ private server แบบนี้คือฟรีนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเหมือนกัน ค่า stat นะคะ ก็จะอยู่ตรงทางด้านฝั่งล่างขวามือนะ จะมีการบอกค่า damage ค่าความรักนะคะ ค่าโชคดีเนาะ คูณจำนวนเงิน Fuse เอ็กซ์ พี นะคะ แล้วก็ critical chance หรือว่าโอกาสติด critical นั่นเอง สามารถปิดตรงนี้ได้นั่นเองค่ะ โอเคไหนลองดูซิ กดคุยกับ quest คนนี้ก่อน เจเจมจอสันนะคะให้เราเนี่ยไปทำการกำจัดเนาะน่าจะเป็นกำจัดพวก Escape Inmate นั่นเองค่ะ เพราะว่าเขาได้ทำการแหกคุกออกมานั่นเอง ทั่วรอบแมนฮัตตันนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมก็มาทำการกด accept กันเลยแล้วกันฮะ รับ quest ให้เราเนี่ยไปทำการกำจัดพวก Escape Inmate เป็นจำนวน ยี่สิบ ตัวด้วยกัน โอเคได้เลย ในดูซิว่ามีอันนี้มั่งชึบแยกไปโจมตีได้ใช่ไหมอ่าโอเค ถือว่าดีอยู่ฮะ แล้วก็ถ้าในส่วนของคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ย ถ้าเสียงมันแบบว่าแตกๆ หรือว่าเสียงมันแหบๆยังไงต้องขออภัยทุกคนด้วยนะ เพราะว่าค่อนข้างเจ็บคอนิดนึงเนาะ อ่ะ โอเค นี่ไง อืม ได้เงินมารัวๆ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาเงินเนี่ยไปทำการสุ่มนะคะ ในส่วนของพวกอ่าฮีโร่นะคะ ว่าเราเนี่ยจะได้มาเป็นตัวอะไรกันบ้างนั่นเองฮะ โอเค อ่ะทำการตีไปนะคะคุณผู้ชมอาจจะต้องขอทำการฟาร์มตรงนี้สักพักหนึ่งงั้นเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันอีกทีตอนที่ฟาร์มภารกิจของ Escape Inmate เสร็จเลยแล้วกันฮะ โอเคทุกคนฮะในตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของภารกิจสุดท้ายแล้วนะคะจะเสร็จแล้วนี้ยิงใยแมงมุมกันแอนิเมชันคือต้องยอมรับจริงว่าเท่มากนะคะ โอเค หลังจากนั้นพอทำ quest เสร็จก็ให้เอา quest เนี่ยไปส่งให้กับคุณเจเจมส์จอห์นสันนั่นเอง อ่ะกดคุยนะคะ โอเค ก็ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือนะคะ เอาในส่วนของเงินสองร้อยนี้ไปเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนสำหรับการทำงานที่ค่อนข้างจะหนักเนาะ ก็ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็อย่างต่อไปนะคะก็จะมีในส่วนของ quest ต่อไปอย่างที่อืมต้องทำการกำจัดในส่วนของพวกหัวหน้า inmate นะคะ corrupt officer อะไรประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปทำการลองดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนั่นเอง แต่ก่อนอื่นสุ่มในส่วนของ Insect Burst Crystal กันก่อนละกันเนาะ ตรงนี้ใน Mister Octopus เนี่ยเหมือนจะยังตีไม่ได้นะคะ ตีได้น่าจะนานอยู่เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวค่อยละกัน อันนี้น่าจะมีในส่วนของระบบ crafting ด้วยนะคะ เราจะต้องมีในส่วนของตัวละครที่เหมือนกันทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ เพื่อที่ที่จะเป็นการ craft ultimate นั่นเอง น่าสนใจนะ อันนี้น่าจะเป็นระบบ arena อันนี้ก็ต้องไป world ใหม่นะคะ ห้าพัน เดี๋ยวค่อยละกันเนาะ arena เหรอ อืม โอเค มันก็จะมีเวลาบอกนะคะ เวลาที่จะลงดันเนาะ เหลือเวลาอีกประมาณ เก้า นาทีนั่นเองค่ะ แล้วก็ค่อยไปลงดันได้นั่นเองอะไรประมาณนี้ น่าสนใจมากๆกันเลยทีเดียวนะคะแบบนี้ มาทำการสุ่มกันก่อน เดี๋ยวเราต้องไปทำการกำจัดพวก Corrupt Officer แล้วก็ Inmate Leader นะคะ เดี๋ยวลองดูสิ กดตัว E ได้นะคะคุณผู้ชม เอาเรื่องนะคะ Risk Taker โอเค เฮ้ย นี่มันเป็น เอ้ย เดี๋ยวนะ คุ้นๆมากเลย บางตัวก็คือไม่ได้ดูนานมากแล้วนะคะคุณผู้ชมก็เลยจำไม่ค่อยได้แต่คุ้นหน้ามากฮะ แต่ละตัว Insect Manor นั่นเองนะคะ หรือว่าเป็นตัว Spider-Man ภาคสีดำเนาะ โอเคทุกคนนะคะในตอนนี้ก็จะเป็นตัวสุดท้ายนะคะ ดูซิว่าตัว Insect Manor นั่นเองอีกแล้วนะคะ ก็มาทำการกดใช้งานตัวที่ดีที่สุดกันเลย นี่ฮะ เอ้ย ตัวนี้เราได้มาเป็นระดับอะไรเอ่ย น่าจะเป็น เอ๊ะ โอ้ มีเป็นแบบ shiny ด้วยค่ะคุณผู้ชมเราได้ตัวนี้มาเป็นแบบ shiny นะไอ้เจ้าตัว Spider-Man ภาคสีดำเนาะ นี่ โอ้โห ก็ว่าอยู่ทำไมตัวมันไม่มีในตู้นะคะ ได้มาเป็นตัว shiny นั่นเอง โอเคน่าสนใจแล้ว และระบบ crafting เนี่ยเราสามารถ craft ได้ใช่ไหม craft ได้ อ่ะ อ๋อ แต่ว่าต้องใช้ตั๋วนี่เอง ใช้ตั๋วในการ craft นะคะ แสดงว่าไอ้เจ้าบัตรนี้เนี่ย เป็นบัตรเอาไว้ craft นั่นเอง แต่ว่าต้องมีแปดใบเนาะ ซึ่งน่าจะได้รับนะ จากการลงดันนั่นเองค่ะคุณผู้ชม น่าสนใจมากๆเลยนะเนี่ย โอเค อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปทำการโจมตีกันต่อ อยากรู้ skill มากว่าเป็นยังไงนะคะ ต้องไปทำการกำจัดพวกอะไรเนี่ย Corrupt Officer เนาะ ไหนดูสิ อ่ะ แยกไปทีละตัวเลยอ่ะ ไหนดูสิ damage ไหวไหมเอ่ย อ่ะ ลองดูแล้วกันเนาะ มาช่วยกันก่อน ยิงปืนนะคะคุณผู้ชม นี่เอาสิ นี่เป็นการยิงปืนนั่นเองค่ะคุณผู้ชม โอ้โห แล้วแอนิเมชันคือดีจะจัดเลยนะ เรียบร้อย อยากไปในส่วนของสถานที่ต่อไปมากๆเลยค่ะ ว่าจะหน้าตาเป็นยังไง เราต้องไปทีละตัวนะคะคุณผู้ชม อืม เรามีตั้งค่าแบบไปทีเดียวรวดเดียวเลยไหม Auto Lock Auto Sell อืม อ่ะ Send All Hero ตรงนี้ได้นะคะคุณผู้ชมก็ถือว่าโอเคอยู่ มาทำการโจมตีกัน เมื่อกี้เหมือนเราเห็นว่ามันจะมีบอสด้วยนะคะ อ่ะตีไป เดี๋ยวก่อนอื่นขอดูก่อนนะคะ ตัวนี้มันตัวอะไรเอ่ย Electric Man เหรอ Tandelo นั่นเองนะคะ คุณผู้ชม อืม โอเค ใช้ได้อยู่นะคะ แบบนี้คือ โอ้โห น่าสนใจมาก ถ้าให้พูดตรงๆก็อาจจะมี part สองนะคะ เป็นคนที่คอยติดตามผลงานจากทางฝั่งค่าย Marvel ทุกเรื่องอยู่แล้วนะคะ โอเค แต่บางทีมันจำชื่อไม่ได้คุณผู้ชมมันดูตั้งแต่แบบนานมากๆแล้วอะในส่วนของข้อมูลแต่ละตัวนะคะ โอเค นี่ไง เราฟาร์มได้แบบว่า easy กว่าเดิมค่ะ แล้วก็ได้เงินเยอะขึ้นกว่าเดิมด้วย อ่ะ โอเค หลังจากที่ทำภารกิจเสร็จนะคะ ก็ให้เราเนี่ยได้รับในส่วนของของรางวัลอีก หกร้อย นั่นเองนะคะ เป็นการตอบแทน โอเค แล้วก็จะมี quest ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ คุณผู้ชมก็มันจะยากตามไปเรื่อยๆ คล้ายๆกับ map Anime Fighter Simulator นะคะ แต่ว่าในส่วนของ quest เนี่ย เหมือนน่าจะนะ น่าจะได้รับมาเป็นในส่วนของเมาส์หรือว่าในส่วนของพวกตัวสัตว์ขี่ของเราให้เราสามารถเคลื่อนที่ไปได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ แต่ว่าในส่วนของ quest เนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ประมาณไว้ประมาณนี้กันก่อนเนาะ คืออยากจะไปยังในส่วนของพื้นที่ต่อไปมากๆ ใช้เงินแค่ ห้าพัน เองนะคะ คุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการลองดูกันเลยนะคะ ว่าสถานที่ต่อไปจะเป็นยังไง แล้วก็อาจจะขอไปลองลงดันเล็กๆน้อยๆนะคะ ว่าหน้าตาของมันจะเป็นยังไงนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันในที่ตอนที่ฟาร์มเงินจนมีจำนวนครบ ห้าพัน เลยละกันนะคะทุกคน
Meanwhile.
โอเคทุกคนนะคะ ต่อไปเนี่ยเราสามารถไปยังในส่วนของ world ต่อไปได้แล้วนะ มี ห้าพัน พอดีแล้วค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเนี่ยจะรีบไปก่อนเนาะ ในส่วนของสำหรับในส่วนของ next world หรือว่า world ต่อไปนั่นเองค่ะ ว่าจะเป็น world ของใครนะ โอเค กดใช้งาน ห้าพัน เป็นการปลดล็อกแน่นอน เรียบร้อย ทำการวางเข้าไปเลย ไหนดูซิสถานที่ต่อไปเนี่ยเหมือนจะ teleport ไปยังแซนเดอร์นั่นเองฮะ เอะสถานที่นี้เหรอฮะ ไหนดูซิ มีระบบ quest ใหม่นะคะคุณผู้ชมแล้วก็ เอ็น พี ซี ตัวใหม่ๆนั่นเอง ตัวนี้เนี่ยมาจากตรงไหนเอ่ยจำไม่ได้แล้วฮะ เหมือนจะไม่ได้ดูนะคะตอนนี้ อันนี้เป็นมีแต่พวก Blue Foot Soldier นั่นเองนะคะ Blue Foot Soldier เนาะ ก็ในโอ้โหแต่ละตัวคือพื้นที่มันต้องยอมรับนะคะว่า map เนี่ยเขาออกมาออกแบบมาได้สวยงามมากๆ แล้วก็พวกแอนิเมชันอะไรคือทั้งหมดคือมันดีมากๆ ในส่วนของ quest ต่อไปนะคะก็คือไปยัง World ห้าหมื่นนั่นเองฮะ แล้วก็อ่ะสามารถ join arena ได้แล้วใช่ไหมมี shop ด้วยนะคะ shop ตรงนี้เนี่ยสามารถใช้ตั๋วนะคะในการสุ่มฮีโร่ได้ และฮีโร่นะคะ Legendary Hero หรือไม่ก็ซื้อ Nova Crystal นั่นเอง โอเค งั้นเดี๋ยวเราขอทำการรีบกด join Arena กันก่อนละกันนะคะว่าเป็นยังไง เอ้ย แต่ก่อนอื่น ขอดูก่อนนะคะว่าไอ้เจ้าตัวอันนี้ต้องใช้เงินสามร้อยนะคะคุณผู้ชม ลงดันเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะอ่ะโอเคมาลองดูกัน join Arena เป็นยังไงกันเอ่ย เรากดจอยไปแล้วนะคะคุณผู้ชม โอเค ในส่วนของการลงดันเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะหน้าตาของมัน อ้าว โอเค join arena จะเริ่มในอีก ยี่สิบ วินะคะคุณผู้ชม โอ้โห arena คือดีมากเลยนะ ออกแบบมาได้แบบให้มันอยู่นอกอวกาศอะโอ้โห ดีจริงค่ะแบบนี้น่าสนใจกันเลยทีเดียวนะคะ ในการออกแบบในส่วนของแอนิเมชันฮีโร่ต่างๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของสถานที่ต่างๆนั่นเอง ไหนลองดูซิว่าเป็นยังไงเอ่ย เหมือนเราน่าจะตกได้นะคะใช่ไหม แต่ออกไปไม่ได้เนาะ ไหนดูซิมีเวลาหกนาที ในการกำโอ้ no ทำยังไงอะโอ้ยเฮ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 ้ยกด attack ก่อน attack ไปก่อน โหเลือดตั้งสองพันเนี่ยคุณผู้ชม แล้วก็จะมีบอสใหญ่ด้วยนะคะตรงนี้เลย โอ้ my god ตีมันซะ เออ Self Esteem นะคะคุณผู้ชมตัวยังใหญ่เลย น่าจะเป็นบอสใหญ่ด้วยแหละ โห น่าสนใจมาก มันเราจะต้องเคลียร์ในส่วนของภารกิจค่ะให้ได้เนาะ ให้ทันเวลา ห้า นาทีนั่นเองค่ะ หก นาทีเนาะประมาณนี้ ชึบ เรียบร้อย อ๋อ โอเค โห น่าสนใจจัดเลยฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มาอีกแล้ว มานี่นี้ในส่วนของมอนแต่ละตัวเนี่ย ถ้าเราทำการเคลียร์ภารกิจได้ครบทุกส่วนนะคะ ก็จะเป็นการปล่อยพลังตรงที่เป็นลูกแก้วตรงนี้นะคะ ใส่ในส่วนของ Self Esteem นั่นเองฮะ โอเค แต่ว่าเลือดมอนแต่ละตัวที่มันจะเราต้องตีเนี่ย คือมันจะเยอะขึ้นนะคะคุณผู้ชม โอ้โห น่าสนใจมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมเอ้ย โอเค ตีไป นี่ไง เรียบร้อยอีกสักตัวหนึ่ง แล้วก็เหลืออีกสองตัวนะคะ แล้วก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆเนาะ มันมีอีกกี่โซนเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกตั้งสี่โซนเนี่ยไม่น่าจะทันนะคะคุณผู้ชมเพราะว่า damage เรามันเบามากเลยตอนนี้ โอเค อ่ะตีไปฮะสี่พันไม่น่าจะทันนะคะ งั้นเดี๋ยวเราค่อยกลับมาตอนที่เราตีไอ้เจ้าตัวเซฟอีสเทมเนี่ยตายเลยแล้วกันนะ เพราะว่ามันน่าจะต้องใช้เวลานานในการตีอย่างแน่นอนค่ะเหลือเวลาอีกตั้งสามนาทีเนี่ยโอเค เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันอีกทีละกันนะคะทุกคน โอเคทุกคนนะคะตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณ ยี่สิบ กว่าวิแล้วนะคุณผู้ชมไม่น่าจะทันนะ อันนี้คือเรามายังตรงโซนที่ สาม ได้เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองฮะ ฟาร์มเงินใน arena ก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม นี่ เราตีไปได้ของเจ้าตัวเซฟอีสเต็มได้เลือดแค่นี้เองยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะคะที่มีเลือดตั้งมือ สองพันห้าร้อย นะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองมาดูกันเลยว่าพอเราแพ้แล้วจะได้มาเป็นอะไรบ้างหรือเปล่านะ โอเค โห เฮ้ย แต่เราได้ตั๋วมา damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบหก ticket นั่นเอง โอ้โห ก็ได้มาเยอะอยู่นะคะ ถ้าเคลียร์หมดโซนเนี่ย ก็น่าจะได้เยอะเป็นร้อยเลยนั่นแหละ โอเค เรียบร้อยค่ะ ประมาณนี้เนาะสำหรับในส่วนของการลงดันนั่นเอง ลงดันเสร็จแล้วเราก็จะมาอยู่ในเซิร์ฟ private เหมือนเดิม เฮ้ย มันดีอยู่นะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวก่อนจบคลิปกันไป เรามีลูกศรสีน้ำเงินนะคะคุณผู้ชมเป็นการอะไรเอ่ย อ๋อ เป็นการ craft เพิ่มโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ critical นั่นเอง ก็เรียบร้อยฮะ อันนี้เราต้องทำการเปิดในส่วนของค่าหลักนะคะ Legendary from Hope City นั่นเองนะ from Hope City โอเค แต่ก่อนจบคลิปเดี๋ยวขอทำการลองสุ่มกันก่อนนะคะ มีตัวอะไรกันบ้างเนี่ย กด auto ดู ได้มาเป็น common นะคะ เอ้ย ตัวนี้มันมาจากใน เอ่อ พวกนี่ไง Star-Lord จริงด้วยฮะ มาจากใน อ่า Galactic นะคะคุณผู้ชม ไอ้เจ้าตัวนี้ก็จำได้เหมือนกัน เจอกันในภาคของ Marvel นั่นเองฮะ ในไง Star-Lord Gamora ก็น่าจะอยู่ในนี้ด้วยนะคะ บางตัวก็จำชื่อไม่ได้นะคุณผู้ชมไม่ได้ดูนานมากแล้ว นี่ไง ดาโก้ โอเค ในส่วนของ map นี้เนี่ยต้องบอกเอาไว้ก่อนนะว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ เราไม่ได้ตัวอะไรดีๆเลยเหรอเนี่ย ไหนดูสิแป๊บนึงนะคะคุณผู้ชมขอให้สุ่มได้ตัวแบบแปลกๆก่อน อย่างเช่นระดับ uncommon หรือ rare ก็ได้ เดี๋ยวค่อยจบคลิปกันนะคะเอ้ย ได้แล้วได้กาโมล่ามา เรียบร้อย เป็นระดับ rare สี่เปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ และถ้ามาทำการ crafting ที่โซนอื่นนั้น ก็จะเหมือนเดิมใช่ไหมเหมือนเดิมจริงด้วย เดี๋ยวขอลองดู damage กันก่อน อืม damage กาโมล่าสามสิบเจ็ด เลยเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราจะลอง craft Star-Lord ดูสิ Star-Lord นะคะ ใช้ตั๋วเจ็ดใบ อ่ะ you need to อ๋อ โอเค ต้องกดคลิกด้วย สี่ตัว เป็นการ craft นั่นเอง เรียบร้อย success นะคะ โอเค ไหนดูซิว่า damage ประมาณเท่าไหร่ สิบแปด เลยนะคะ มันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากเนาะ ไหนดูสิ พอทำการ crafting แล้วเหมือนจะมีแสงออร่าด้วยนะคะ โอเค อ่ะ ก็ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับในส่วนของการรีวิว map ที่มีชื่อว่า Multiverse Fighter Simulator นั่นเองค่ะ ก็น่าจะมี part สองนะคะ เป็น map ที่น่าสนใจ แล้วก็ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยคือเราก็บางตัวอาจจะไม่รู้จักบ้าง แต่ก็รู้จักนะคะ ก็ถ้าแบบว่าข้อมูลของทางฝั่งค่าย Marvel หรือ DC ตัวไหนผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วย แต่ว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ติดตามในส่วนของทั้งสองทั้งสองค่ายอยู่อย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ก็โอเค อ่ะก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยช่วยกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะคะคุณผู้ชมสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยก็ต้องขอลาทุกๆคน ทุกๆท่านกันไปก่อนแล้วกันนะคะ เอาไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับผม